คนที่ค่อยๆเดินออกมาจากหลังเสาทำให้ฉันขมวดคิ้วไม่เข้าใจ ผู้ชายร่างสูงสวมเสื้อยืดแบบมีฮู้ดสีเขียวอมขาว กับกางเกงยีนสีดำที่ข้อมือมีนาฬิกาแสบๆ แบบที่วัยรุ่นนิยมและสะพายเป้ใบใหญ่ ดูยังไงคนตรงหน้าฉันนี้ ก็เหมือนพวกวัยรุ่นตามสยามทั่วๆไปชัดๆ และที่สำคัญเขาเป็นใครฟะ โห นี่เจ๊รู้จักดาราเกาหลีเป็นการส่วนตัวด้วยเหรอเนี่ย นี่นายโย อันยองฮาเซโย โชวี่กระดิกกระดาแถมยังยกมือทักทายผู้ชายคนนั้นอย่างเป็นมิตร ผิดกับฉันที่สงสัยแทบตาย ฉันขมวดคิ้วหนักขึ้นไปใหญ่เมื่อคนแปลกหน้าตรงหน้าฉันตอบโชวี่ว่า ฮ่าฮ่า ผมไม่ใช่ดาราเกาหลีหรอกครับ ผมไม่ได้หล่อขนาดนั้น เสียงนุ่มๆของเขาทำให้ฉันรู้สึกแปลกใจไม่น้อย มันเป็นเสียงที่สะดุดใจแบบไม่มีสาเหตุ ฉันพิจารณามองคนตรงหน้าอย่างไม่เป็นมิตร เขาเป็นผู้ชายที่จัดได้ว่าผิวขาวทีเดียว ผมยาวสีน้ำตาลถูกตัดเป็นทรงที่วัยรุ่นกำลังนิยม ดวงตาสีดำประกายสวย เหมือนลูกตากวางนั้นส่องประกายประหลาด จมูกโด่ง ริมฝีปากบางสีชมพูยิ้มแย้มเผยให้เห็นฟันขาวที่จัดเรียงกันสวยงาม ขอถามอีกครั้งเขาเป็นใคร นี่นายเป็นใคร ต้องการอะไรจากพวกฉัน ฉันถามขึ้นหลังจากสำรวจหน้าตาของฝ่ายตรงข้ามแล้ว ดูท่าทางเหยาะแหยะ แบบนี้ต่อให้เป็นโจรฉันก็คงฆ่าทิ้งได้สบายๆอยู่ดี ผู้ชายคนนั้นยิ้มจนตาหยี แล้วแนะนำตัวว่าผมชื่อพิมพัฒน์ครับ พี่ปาเกียวจำผมได้ไหม ฉันขมวดคิ้วกับคำแนะนำตัวแปลกประหลาดนั่น เขารู้ชื่อฉันได้ยังไง สมองทำงานอย่างหนักเพื่อนึกว่าตัวเองเคยเจอคนชื่อพิมพ์ที่ไหน แต่ก็นึกเท่าไหร่ก็นึกไม่ออก มันคุ้นๆ มันติดๆ อยู่ในแกนสมองบอกไม่ถูกยังไงไม่รู้สิ ดูเหมือนคนแปลกหน้าคนนี้จะสังเกตเห็นสีหน้าของฉัน เขาดูผิดหวังนิดๆ แต่ยังยิ้มเหมือนเดิมแล้วพูดว่าคงจำไม่ได้จริงๆ ช่างเถอะครับ ฉันยังคงไม่ไว้ใจ สายตาตวัดมองไปทั่วร่างของเจ้าคนตรงหน้า แล้วถามซ้ำว่านายต้องการอะไรจากพวกฉันน่ะ ถ้าเป็นมิจฉาชีพฉันสู้จริงๆนะ ฮะฮะ พี่สาวยังเหมือนเดิมไม่เปลี่ยนเลย เขาก้มหน้าพึมพำกับตัวเองเบาๆ ก่อนจะเงยหน้าขึ้นมองฉันกับโชวี่ด้วยสายตาว้าวอน ผมขอไปอยู่ด้วยได้ไหมครับ ตอนนี้หิวข้าวมากๆเลย ที่อยู่ก็ไม่มี พอดีพ่อแม่ไล่ออกจากบ้านเพราะผมน่ารักเกินไป ไม่พูดเปล่ายังลูบท้องเบาๆ ดูน่าเวทนาสงสารเป็นอย่างมาก โชวี่ที่ยืนข้างๆฉันตอบทันทีว่า ได้สิ ค่ายเราออกจะใหญ่โต อยู่ด้วยกันอบอุ่นมากเลยล่ะ แถมมีพี่ๆนะๆช่วยกันฝึกมวยด้วยนะ แล้วก็ ชะอุ้ยโชวี่หยุดไปแค่นั้นเพราะสายตาพิฆาตของฉันที่ส่งไป บรรยากาศตกอยู่ในความเงียบอยู่อึดใจหนึ่ง ก่อนที่ฉันจะพูดว่า ไม่ได้ เสียใจด้วยนะ ฉันไม่อนุญาต เขามีสีหน้าผิดหวัง ขณะเดียวกันโชวี่ก็โวยขึ้นว่า อะไรอะเจ๊ ไม่เห็นเหรอว่าเขาน่าสงสารมากเลยนะ เจ๊ปาเกียวใจร้ายจัง นี่นายเป็นเกย์หรือเปล่าเนี่ย เห็นคนหน้าตาดีหน่อยมาอ้อนวอนก็สงสารแล้ว รู้หน้าไม่รู้ใจไม่เคยได้ยินด้วยไง ถ้าหมอนี่เป็นสายลับจากค่ายมวยคู่แข่งจะทำยังไงยะ เป็นคนแปลกหน้าแต่รู้ชื่อฉันไม่คิดว่ามันน่าสงสัยหรอ ฉันปริ๊ดแตกใส่โชวี่ทันที ซึ่งเขาก็มีสีหน้าจ่อยๆไป แต่ก็ยังแย้งอยู่ดี แล้วถ้าไม่ใช่ละเจ๊ ถ้าเกิดผู้ชายคนนี้เขาลำบากจริงๆ ไม่มีที่ไปไม่มีอาหารจริงๆ เจ๊จะทำยังไง ทำไมเจ๊ต้องมองโลกในแง่ร้ายด้วยล่ะ คิดบวกหน่อยสิ เดี๋ยวไม่สวยนะ คำพูดของโชวี่ทำให้ฉันเม้มปากแน่น ฉันมองโชวี่สลับกับมองเจ้าคนแปลกหน้านั่นแล้วพูดว่า ไม่ ฉันไม่อนุญาต มันเปลืองข้าวเปลืองน้ำให้คนแปลกหน้ามาอยู่ฟรีๆได้ยังไง ขาดทุนย่อยยับพอดีสิ ผมไม่อยู่ฟรีก็ได้นะครับ ให้ผมทำงานก็ได้ หุ่นเหมือนตุ๊ดอย่างนายจะไปทำอะไรได้ยะ ฉันเปิดค่ายมวยนะ ไม่ใช่ค่ายเพลงเกาหลี จะได้เอาผู้ชายหน้าสวยมาขายน่ะ อุ๊ย แรง ฉันว่าทันทีโดยไม่สนใจเสียงโชวี่ที่ว่าฉันแรง ความรู้สึกของฉันที่มีต่ออีตานี่ติดลบแบบไม่มีเหตุผล อาจจะเป็นเพราะกฎที่เขาสะกดรอยมาผสมกับอะไรบางอย่างที่มันคุ้น อยู่ในสมองแต่นึกไม่ออกว่าเคยเจอที่ไหนที่ทำให้ฉันหงุดหงิด ผมทำอาหารเป็นนะครับ ทำงานบ้านได้ด้วยนะ เจ้าคนแปลกหน้ายังยืนยัน โชวี่ทำตาโตทันที ว้าวจริงเหรอ พอดีเลยนะ รู้ไหมว่าพวกเราต้องออกมาซื้อข้าวกล่องกินเป็นเดือนแล้ว เพราะแม่ครัวเพิ่งลาออกไปบวช แถมผู้หญิงคนเดียวในค่ายอย่างเจ๊ปาเกียวก็ทำอาหารได้แย่ยิ่งกว่าลิงหลับตาทำซะอีก โอ๊ยเจ็บนะเจ๊ ท้ายประโยคโชวี่โดนฉันเตะเข้าที่ขาอย่างเต็มแรง เพื่อให้หุบปากจึงร้องเสียงหลง เจ้าคนแปลกหน้าหัวเราะกับท่าทางของฉันกับโชวี่เสียงใส ฮ่าฮ่า พี่สาวน่ารักไม่เปลี่ยนเลย พี่สาวหมายถึงฉันใช่ไหม ต้องใช่แน่ๆ ตรงนี้ไม่มีใครสาวกว่าฉันอีกแล้วอย่าเขาชมว่าฉันน่ารักใช่ไหม นี่เจ๊ได้ยินไหม เขาบอกว่าเจ๊น่ารักด้วยอะได้ยินไหม นานๆทีจะมีผู้ชายชมว่าเจ๊น่ารักนะ พาเขากลับบ้านเราเถอะ เขาน่าสงสารจะตาย โชวี่ว่าอย่างดีนะ ฉันเริ่มรู้สึกอยากกลับบ้านเพราะอากาศร้อน ข้าวกล่องที่ถืออยู่ก็แสนจะหนัก และในที่สุดฉันก็ตัดสินใจได้ว่า เอ้า จะตามก็ตามมา ฉันอยากกลับบ้านแล้ว ฉันว่า โชวี่หัวเราะคิกทันที ฉันจึงตีสีหน้าเคร่งขรึมและพูดว่า ฉันให้มาด้วยเพราะสงสารหรอกนะ ไม่ใช่เพราะนายชมฉันว่าน่ารักอะไรนั่นแน่นอน ขอบคุณครับพี่สาว คราวนี้โชวี่หัวเราะฉันอย่างไม่ปิดบังเลยทีเดียว ฉันกัดฟันกรอดแล้วออกเดินนำหน้าไปทันที ทำไมนะคนจะชมฉันว่าน่ารักมันแปลกตรงไหน ก็มันน่ารักจริงๆนี่ เชื่อสิ ฉันโดนชมว่าน่ารักบ่อยจะตายไป บ่อยจริงๆนะ ว้าว น่ากินมากๆ เสียงของโชวี่ร้องอย่างดีดาเมื่อเจ้าคนแปลกหน้าโชว์ฝีมือการทำอาหารในตอนเย็นวันนั้น ตอนนี้ฟ้าข้างนอกเป็นสีดำแล้ว และบรรดานักมวยทั้งหลายก็แยกย้ายกันไปแล้ว บ้านของฉันนั้นเงียบสงบ เหลือเพียงแค่โชวี่หมีขาวและเจ้าคนแปลกหน้าเท่านั้นที่อยู่กับฉันที่นี่ โชวี่กับหมีขาวเป็นเด็กรับใช้ของบ้านฉันอยู่แล้ว ฉันจึงไม่รู้สึกแปลกๆอะไร แต่เจ้าคนแปลกหน้านี่ทำให้ฉันรู้สึกไม่ชินเอาเสียเลย มันอาจจะแค่น่ากินแต่ไม่อร่อยก็ได้นะ ฉันพูดอย่างดูถูกนิดๆ ฉันไม่ชอบเขานี่ ไม่น่าไว้ใจสักนิดต้องระวังตัวเอาไว้ เจ้าหมีขาวตัวอ้วนใหญ่ไม่สนใจฟังฉัน แต่ใช้ส้อมจิ้มหมูผัดกิมจิของเจ้าคนแปลกหน้าเข้าปากไปแล้วพูดว่า หู อร่อยมาก อร่อยกว่าที่ป้าร้านอาหารตามสั่งทำอีก เมื่อเชลวี่เห็นดังนั้นจึงแย่งส้อมไปจิ้มหมูมากินบ้าง แล้วส่งเสียงเอออตามกันไปว่า โอ้ อร่อยจริงๆด้วยสุดยอดไปเลยนาย ฉันมองเจ้าลูกน้องสองตัวของฉันกินอาหารของคนแปลกหน้าอย่างอร่อยอร่อยและถอนหายใจ เจ้าพวกนี้มีสมองเท่าเม็ดถั่วผ่าซีกหรือไงนะ ตื่นเต้นอะไรกับอีแค่อาหารอร่อย ขณะที่กำลังระอาอยู่ในใจ ก็รู้สึกได้ถึงสายตาคู่หนึ่งที่กำลังมองฉันอยู่ สายตาคู่นั้นเป็นของเจ้าคนแปลกหน้านั่นเอง มองอะไร ฉันถาม เจ้าเด็กนั่นยิ้มแป้นให้ฉันแล้วพูดว่าพี่สาวไม่กินเหรอคะผมตั้งใจทำมากเลยนะ ไม่รู้ทำไมแต่รอยยิ้มของเขาทำให้ฉันรู้สึกหงุดหงิดพิลึก ทั้งๆที่มันออกจะน่าเอ็นดูปานนั้น ไม่ล่ะฉันไม่ชอบอาหารเกาหลี เป็นคนไทยก็ต้องกินอาหารไทยสิ ฉันทานไปแบบนั้นทั้งๆที่รู้ว่ามันไม่ควร ทำไมเขาต้องทำให้ฉันไม่เป็นตัวเองด้วย ฉันเกลียดสายตานั่นจัง น่าแปลกที่เจ้าเด็กแปลกหน้านั่นกลับไม่ว่าอะไรแต่กลับถามฉันว่า ถ้างั้นพี่สาวอยากกินอะไรล่ะคะ ผมทำให้ได้นะ คำถามของเขาไม่ได้ทำให้ฉันรู้สึกดีเลย ฉันไม่ชอบสายตาของเขาใบหน้าของเขา ไม่ชอบอะไรในคนคนนี้เลย เขาเป็นผู้ชายแบบที่ฉันไม่ชอบดูหยอแยะไร้ซึ่งความแมนสมชายชาตรีและไม่มีเซ็กแอปเพีล ไม่ใช่สิ ฉันควรจริงจังมากกว่านี้ นายเป็นใครกันแน่และต้องการอะไรกันแน่ ฉันถาม เขายังคงยิ้มแย้มและตอบว่าผมไม่ได้ต้องการอะไรหรอกครับ ก็แค่คนที่ไม่มีที่อยู่อาศัยคนหนึ่งเท่านั้นเองจริงๆนะ แน่นอนว่าฉันไม่เชื่อ แต่จะให้ทำยังไงเล่า เขาแปลกมากและน่าสงสัยมากที่สุดเจ้าคนแปลกหน้านั่นมาอยู่บ้านฉันได้สักพักแล้ว เขายังไม่ได้ทำอะไรที่ไม่ดีออกมา แต่ความอดทนของฉันใกล้จะหมดลงไปทุกทีแล้ว เขาชอบจ้องมองฉันอยู่เสมอ ไม่ว่าฉันจะทำอะไร ไม่ว่าฉันกำลังทำงาน ดูทีวี กินข้าว เหล่พี่ห้าว เขาก็มองฉันอยู่ตลอดอย่างกับเป็นโรคจิตกรี๊ดหรือว่าเขาจะเป็นพวกโรคจิตคิดวิปริตกับฉันอยู่ คือดีใจไม่ใช่อะไรนะ ไม่ได้ เรื่องนี้ฉันจริงจัง ฉันต้องแต่งงานกับพี่ห้าว เขาจะเข้ามาทำให้ฉันมีมลทินไม่ได้ คิดไปถึงไหนแล้วเนี่ยฉัน และขณะที่ฉันกำลังคุยเรื่องตารางการแข่งขันกับนักมวยชื่อสมหลิงคำรัก อยู่ที่โรงซ้อมอยู่นั้น ความอดทนของฉันก็สิ้นสุดลง เขาจะมองฉันไปถึงไหน บางอารมณ์ฉันอยากจะเการักแร้บ้าง แคะขี้มูกบ้าง ช่วยหันไปทางอื่นได้ไหมพี่สมหลิงคะ เข้าใจใช่ไหมคะ พรุ่งนี้พี่ต้องไปแข่งที่ญี่ปุ่น เดี๋ยวปาจะให้น้าเขาดินเนวีลาเป็นคนพาไป เอาชนะให้ได้นะคะ ได้เลย พี่ทำได้ พี่ไม่ได้โม้ พี่สมหลิงนักกีฬารุ่นใหญ่ของฉัน รับคำเป็นมั่นเป็นเหมาะ และเจ้าคนแปลกหน้านั่น ก็กำลังมองฉันจากข้างเวทีมวย พอกันที ฉันไม่ใช่รูปปั้นเทพีวีนัสของไมเคิลแองเจโลนะ จ้องอยู่ได้ ถึงจะสวยเหมือนกันก็เถอะ พี่สมหลิงคะ ปาขอตัวนะคะ ฉันบอกลาพี่สมหลิงก่อนจะเดินออกมาจากตรงนั้น และตรงหลีไปหาเจ้าคนแปลกหน้าที่กำลังจ้องฉันทันที นี่นายชื่ออะไรนะ เจ้าเด็กนั่นสะดุ้งและตอบฉันว่าผมชื่อพิมพ์ไงครับ ผมว่าผมแนะนำตัวไปหลายรอบแล้วนะ ฉันไม่สนใจรอยยิ้มของเขาแต่พูดว่าเอาล่ะพิมพ์นายตอบมาซิว่าจ้องฉันทำไมมาตั้งหลายวันแล้ว หน้าตาของฉันคงดูเอาเรื่องมาก แต่เจ้าเด็กพิมพ์นั่นกลับยังคงยิ้มแย้มอย่างเดิมไม่สะทกสะท้านและตอบว่า ผมก็แค่อยากมองเท่านั้นเองครับ พี่สาวลำบากใจเหรอ ท้ายประโยคเขาถามอย่างซื่อๆ มันทำให้ฉันหงุดหงิด ก็ใช่นะสิ นายมองฉันตลอดเลย ต้องการอะไรกันแน่เนี่ย ฉันอึดอัดนะ ฉันตวาดเสียงดังอย่างคนประหลอดแตก คนในค่ายมวยเริ่มจะหันมามองกันทีละคนสองคน แต่ตอนนี้เลือดเข้าตาฉันไม่แคร์ใครแล้ว พี่สาวอยากรู้จริงๆเหรอคะว่าผมต้องการอะไร สีหน้าของเจ้าเด็กพิมพ์ดูจริงจังขึ้นมาทันที ฉันเชิดหน้าแล้วตอบไปว่า ใช่น่ะสิ ไม่อยากรู้แล้วฉันจะถามอะไรยะ ถ้าฉันย้อนเวลากลับไปตอนนั้นได้นะ และถ้าฉันรู้ว่าประโยคต่อมาคืออะไร ฉันคงไม่ถามเขาเลย แต่ณตอนนั้นฉันไม่รู้ผลที่ได้ก็คือ ผมมาที่นี่เพื่อขอพี่สาวแต่งงานครับ แต่งงาน อะไรนะ ฉันฟังไม่ผิดใช่ไหม ผู้หญิงที่ตั้งแต่เกิดมาไม่เคยมีผู้ชายมาเป็นแฟนกำลังถูกเจ้าเด็กหน้าอ่อนตรงหน้านี่ขอแต่งงาน พระเจ้าคะท่านเล่นอะไรอยู่คะ